คำเตือน โปรดกดพอดและอ่านก่อนครับผม ครับผม ครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TPZO รายการที่สอบถามความคิดเห็นของคนที่ดูดีถ้าดูไม่ดีเรา
ไม่ดู
นะครับวันนี้ก็มีหัวข้อประเด็นคืออะไรครับอาจารย์สมพงศ์
วันนี้จะมาสอบถามนะครับสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ท่านผอ.สมเด็จดีทรัพย์นะครับผม
ที่ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหนองบัวใช่ไหมครับ
แล้วก็ระยะเวลาที่อยู่กับพวกเราเกือบ2 ปีด้วยกัน
2 ปีเต็มๆเลยนะครับว่าเอ๊ะครูเราหรือนักเรียนเรารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยครับ
ครับผมไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำ
ตัวนิดนึงครับท่าน
บุญลือรอดมาครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์
ครับผม
ปฏิบัติหน้าที่รองฝ่าย
บุคคล
บุคคลนะครับ
นะครับผม ได้ปฏิบัติงานกับท่านผอ.สมเด็จมาเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นผู้นำที่ดีนะครับคอยให้คำปรึกษาเราในทุกๆเรื่องนะแล้วก็ มีเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีแล้วก็มีเมตตาสูงครับ
ครับผม
สูง
ครับ
งั้นขอ3 คำให้สำหรับผอ.สมเด็จหน่อยครับผม
ขออยู่ด้วย
ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยขอบคุณครับ
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca.
สวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
สุพรค่ะ
คุณสุพร
เพ็ญสูงเนินค่ะ
ครับคุณสุพรก็ทำหน้าที่เป็นรองฝ่ายงบประมาณและแผนนะครับ
Aprende una vela. No soy Alejandro.
2 ปีที่ผ่านมาที่ทำงานกับผอ.สมเด็จเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีความสุขดี แล้วก็รู้สึกว่าผอ.เป็นคน ที่ ทำงานง่ายบรรยากาศในการทำงานก็ดี อยากบอกว่าผอ.เป็นคนที่รักลูกน้องนะคะมีการทำงานแบบ ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมเป็นประชาธิปไตย
ครับ สุดท้ายนี้ขอ3 คำให้กับท่านผอ.สมเด็จนะครับ
คุณภาพค่ะ
La diferencia es que lo de ellos rentaba y lo mío yo soy el dueño.
จ้าเอ๋ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
รองสรัญญาสิทธิเกษรค่ะ
Aprendo una vela, no soy Alejandro Fernando Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy.
ปฏิบัติหน้าที่รองฝ่าย
บริหารทั่วไป
หรือบริหารไปทั่วนั่นเอง
โดนประจำนะคะ
ครับมีความรู้สึกต่อผอ.สมเด็จยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับผม
ผอ.คะ สักทั้งเหงาทั้งเศร้าแล้วก็ดีใจนะคะ แต่ว่า น้องสาวคนนี้ไม่เคยลืมพี่ชายนะคะ หวังว่าพี่ชายก็คงไม่ลืมน้องสาวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผอ.เคยให้ความกรุณาแล้วก็ได้สอนทั้งเรื่องการงานก็จะนำมาปรับปรุง คำแนะนำต่างๆ ก็จะจำไว้แล้วก็จะพยายามทำให้เหมือนกับไอดอลของหนูนะคะ เพราะว่าผอ.เปรียบเสมือนไอดอลของหนู
นี่ไอดอล
งั้นสุดท้ายครับขอ3คำสำหรับผอ.สมเด็จเลยครับ
ครับ
ต้องทำท่าด้วยไหมคะ
ได้ครับได้นะ
I miss you
เย้ I miss you โอเคขอบคุณครับ ห้องวิชาการกันนะครับโอ้โหเราเยอะมากนะตอนนี้ครูเขากำลังทำงานอยู่นะกำลังสอบ ไปดูกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อรองสุวิมลศรีคงนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะ
ได้ร่วมงานกับท่านผู้อำนวยการสมเด็จดีครับที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมบริหารนะคะ ซึ่ง ทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับท่าน จะภูมิใจกับคำว่าเราคือทีมค่ะ
งั้นขอ3คำสำหรับผอ.สมเด็จหน่อยครับ
เราคือทีม
เราคือทีม
ส
ดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ดิฉันคุณครูรุจิรัตน์ยานสุทธินะคะ
ทำงานอยู่ฝ่าย
บริหารทั่วไปค่ะ
ทั่วไปนะครับหรือครูเปิ้ลนั่นเองเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะเป็นที่รู้จักกันดีค่ะ
ครูเปิ้ลได้ทำงานร่วมกับผอ.สมเด็จดีทรัพย์เป็นไงบ้างครับ
ท่านเป็นคนสบายๆนะคะเป็นกันเองแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักท่านหนึ่งค่ะรู้สึกสบายใจค่ะได้ทำงานที่ผู้อำนวยการสมเด็จ
ทำงานแล้วสบายใจนะครับ
สบายใจค่ะ
ขอ3คำครับ
ฮ่าฮ่าดีค่ะ
ฮ่าดีครับโอเคขอบคุณครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อครูเจริญขวัญจันสานะคะชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ
ปฏิบัติงานอยู่ฝ่าย
ฝ่ายวิชาการค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ร่วมงานกับท่านผอ.สมเด็จดีครับ
ท่านผอ.สมเด็จนะคะเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดูอบอุ่นค่ะประทับใจมากค่ะ
สุดท้ายแล้วขอ3คำให้ท่านผอ.หน่อยครับ
ค่ะอยากจะบอกผอ.ค่ะว่าสู้ต่อไปค่ะ
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สุรานีค่ะ
หรือน้อง
หญิงค่ะ
ปฏิบัติงานกลุ่ม
งบประมาณและแผนค่ะ
งบประมาณและแผนนะครับ
มีอะไรจะกล่าวกับท่านผอ.ไหมครับ
ขอให้ผอ.ไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนใหม่ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอ3คำสำหรับผอ.หน่อยนะครับ
ครับผม
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะโอเคขอบคุณครับ น้องปิ่นมีความรู้สึกอะไรจะกล่าวกับผอ.ไหมครับ
อ๋ออยากจะบอกว่าผอ.เนี่ยคือคนแรกของหนูค่ะ
ผอ.เป็นคนแรก
อ๋ออย่าคิดมากค่ะผอ.เนี่ยคือหนูว่ามาบรรจุที่นี่เป็นที่แรก
อ๋อ เป็นหัวหน้าคนแรก
เป็นผู้อำนวยการคนแรกของน้องปิ่นนั่นเองนะครับมีคนอื่นอีกไหม
มีค่ะผอนี่ได้หลายคนค่ะ ก็เป็นคนแรกของ
คนไหนฮะ คนนี้เลยฮะ
ก็เป็น
คนสวยนั่นเอง
คุณคนสวยนั่นเองฮะ
โรงเรียนเรามี
รักผอสุด
ๆ
มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าคะครูปทุม
มีอยู่ที่ใจค่ะแต่ไม่อยากบอก
Ella quiere su medicina, noche, día. Ella quiere su medicina.
คิดถึงอ่ะ เป็นคนดี มีเมตตาเยี่ยมสุดๆลุงใจดี
ยังเหมือนเดิม
ผอ ยิ้มหล่อมากครับ
รักมากมาย
อย่างรักอ่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
สู้เขาแน่ ท้ออย่าถอย
มาช้าไป
ก็เติงหา
หาเจอยาก
คิดถึงค่ะ
ล้มแล้วลุก อยู่แล้วรวย คิดหอดหลาย
คิดถึงเวอร์
คิดไม่ออก
ขอบคุณค่ะ
Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita.
Director, it's nice working with you. It's an honor working with you. Thank you and good luck. คิดถึงนะ
I have only talked with him once, but he seemed a very friendly person, and his English was very good. สวัสดีครับ
恭喜发财ขอให้โชคดีและร่ำรวย
อ้าววันนี้ครับเรามาเจอฮะ คุณครูเก่าครับตอนนี้
คุณครูเก่าของโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์
ไปอยู่ที่หนองบัวแล้ว
ไปแล้วนะครับผม ขอถามความรู้สึกหน่อยที่ทำงานร่วมกับผอ.สมเด็จดีทรัพย์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
เก่งสุดยอด
เก่งสุดยอดเลยขอสาม
คำครับ
ให้กับผอ.สมเด็จดีทรัพย์หน่อยครับ
สุดยอดนะ
เยี่ยมมาก
Está conmigo.
โชคดีครับ
น่ารักจุง สู้นะคะ
ที่หนึ่งอ่ะ
รักมากครับ
สู้สู้สู้ ไล่รัวรัว
กดไลค์เลย
อยากจะบอกว่าให้ใจเลย
โชคดีครับ
สวัสดีครับผมเอ็มแมนเนอร์ครับผมนักร้องนำโรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ครับอยากบอกผอ.สมเด็จว่ารักเผอเออเฮ้ยรักผอ.เฮ้ยถูกแล้วรักผอ.ครับ
อย่าท้อถอย รักผอ.
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา
ดูดีถ้าดูไม่ดีเราไม่สัมภาษณ์
ไม่ดู
มาดิ
โอ้ยนี่พิธีกรนะเนี่ย
ขอโทษครับ
เป็นไงบ้างครับ คนที่ดูดีที่คิดถึงผอ.สมเด็จดีทรัพย์คิดถึงไหมครับเนี่ย
คิดถึงครับบอกตรงว่าคิดถึงมากนะครับสำหรับ ท่านผู้อำนวยการสมเด็จดีทรัพย์ของเรานะครับ ถึงท่านจะไปนะครับแต่ไปรับตำแหน่งใหม่นะครับแต่ยังไงก็ยังอยู่ใน ใจพวกเราครับ ผมรัก
ท้ายขอสามคำครับให้กับท่านผอ.สมเด็จดีทรัพย์ครับ
ผมไปหา
ไปทำไม
ไปทำไมครับ
มีน้ำมันเหรอตังค์เติมน้ำมันยังไม่มีจะกินจะยังไม่มีเลย
ไปขอตังค์
ไปขอตังค์
ถึงหัวใจ
TPZO 2 สมเด็จดีทรัพย์ที่จะย้ายไปเป็นไงบ้างครับ คิดถึงท่านผอ.สมเด็จดีทรัพย์บ้างไหมครับ สุดท้ายขอ3คำให้กับท่านผอ.สมเด็จดีทรัพย์ครับ ขอบคุณครับ
Yo quiero estar contigo. Boom, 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 boom. Tú quieres estar conmigo. Boom, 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 boom. Dale cosa rica. Boom, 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 boom. Trae tu amiguita. Boom, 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 boom. Yo quiero estar.